ถ้าหันมาเข้าหาทางธรรมได้โดยการที่ คิดใคร่ครวญ เนื้อความแห่งธรรมตามพระสูตรนะคะเราจะเห็นสัจจะความจริงของของความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วก็จะเห็นได้อย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ความซึมเศร้าหรือหดหู่มันจะเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็ดับได้
ถ้าเราไปเจอทุกข์แบบหลาย ๆ เรื่องมาพร้อมกัน อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำให้จิตเรามันหม่นหมองฟุ้งซ่าน อะไรเงี้ยครับ จะมีวิธีแก้ยังไงครับเนี่ย
อืม มันหดหู่ใจใช่ไหมครับมันรู้สึก
ใช่ครับ
ท้อแท้อย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
เอ่อเอาตามพระสูตรก่อนพระตถาคตเนี่ยท่านตรัสว่าเวลาจิตเราหดหู่นะคะ ท้อแท้หดหู่ซึมเศร้าเนี่ยเป็นอาการใกล้เคียงกันนะคะถ้าตามพระสูตรจะเรียกว่าจิตหดหู่นะคะถ้าจิตหดหู่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านให้เราเนี่ย เอ่อ ใคร่ครวญวิจยะ ในทางธรรมก็คือคิดใคร่ครวญในทางธรรมนะคะคิด ตามพระสูตรต่างๆนะคะคิดเพื่อให้จิตมันตื่นนะคะให้มัน เห็นพ้องต้องกันขึ้นมาให้จิตมันสดชื่นนะคะแต่ถ้าในทางโลกสำหรับแม่อาร์ตแม่อาร์ตมองว่าเวลาเราเราหดหู่ใจอย่างนี้นะคะเราอาจจะต้องเติมความสุขสดชื่นให้กับจิตเรานะคะบางครั้งอ่ะ ถ้ายังไม่ได้ฝึกทางธรรมแบบ เขาเรียกอะไรจ๋าๆนะแม่อาร์ตมองว่า ก็พาตัวเองออกไปเที่ยวบ้างนะคะพาตัวเองออกไปดูหนังฟังเพลงนะคะพาตัวเองไปอยู่กับเพื่อนฝูงเพื่อที่จะดึงจิตเราอ่ะให้มันสดชื่นขึ้นแล้วอย่าพยายามไปอยู่กับคนที่ที่เขาจะทำความทุกข์ให้เรานะคะอย่าไปอยู่กับคนที่ถ้าภาษาโลกเขาเรียกคิดลบนะคะไปอยู่กับคนที่มีกุศลในจิตเยอะๆให้เขาดึงพาเราไปในทางเจริญนะคะไม่ควรจะไปแก้ปัญหาในลักษณะของการดื่มเหล้าดื่มสุราหรือไปทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้องผิดศีลอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะ ถ้าให้ดีที่สุดแม่อาร์ตมองว่า ถ้าหันมาเข้าหาทางธรรมได้โดยการที่ คิดใคร่ครวญ เนื้อความแห่งธรรมตามพระสูตรนะคะเราจะเห็นสัจจะความจริงของของความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแล้วก็จะเห็นได้อย่างหนึ่งว่า ถึงแม้ความซึมเศร้าหรือหดหู่มันจะเกิดขึ้นสุดท้ายมันก็ดับได้นะคะ เพราะมันอยู่ในกฎของ ของโลกธรรมแปดอยู่แล้วมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มันก็ปะปนกันไปแต่สุดท้ายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในโลกธรรมแปดมันก็คือความไม่เที่ยงก็คืออนิจจังเกิดขึ้นได้มันก็ดับได้ค่ะถ้าเราฝึกตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ย ความทุกข์ความเศร้าตรงนี้มันก็จะลดลงนะคะแล้วเดี๋ยวมันก็จะดับไปเองนะคะค่ะ